And the court surface is new and proper lighting.
Hi everyone, good morning. Welcome to Jordan. So we are here for Davis Cup. I think everybody should be proud to be here, Davis Cup issue.
We are here all week for you guys. If you need anything, please let us know. We worked very hard to try to make this tie as successful as possible and as comfortable as possible for everyone.
You and doctor, if there's a medical situation on court, our doctor will evaluate, and if he suggests yes.
Rate for the Davis Cup group at 15 JDs plus plus, not 25.
By cash or card or anything like that, that works.
Yeah, the minimum spent is 10.
Qualify, and then the teams which end up last on each group.
Number one being Group A.
Thailand to Group B. B. Thailand to Group B and so whatever is picked will go to Group A first, and then the other team will go to Group B. So Vietnam will go to Group A.
Bottom?
No. So whoever you pick will go to Group A. Just show it to everyone, please. So it's Saudi Arabia.
Okay, it's ready?
Two and
สวัสดีครับ สายการแข่งขันได้จัดออกมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการที่เราได้รู้ว่าในกลุ่ม A เนี่ยจะเป็นอินโดนีเซียนะครับ กลุ่ม B ก็คือประเทศไทยนะครับที่เป็นแยกออกมาคนละสายกันดังนั้นการจับฉลากก็จะจับไล่ชื่อมาทั้งหมดที่เหลืออยู่อีก 8 ประเทศ ของเราจะอยู่กับกลุ่มเรียกว่าประเทศตะวันออกกลางนะครับ มีอิหร่านแพนแปซิฟิกโอเชียเนีย มีซีเรีย แล้วก็มีประเทศเจ้าภาพจอร์แดน อยู่ร่วมกับสายกลุ่ม B นะครับที่เราอยู่ในเป็นที่ 1 ของกลุ่มนี้นะครับ ส่วนกลุ่ม A ก็จะเป็นทางอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม แล้วก็มีซาอุดิอาระเบีย ถ้าพูดถึงตามสายแล้วผมว่า โดย ranking นะครับเขาก็แยกแค่ 1 กับ 2 ไว้ นอกนั้นเขาก็ไล่จับสลากเข้ามา ก็ยังเชื่อว่าในกลุ่มที่เราเจอประเทศตะวันออกกลางเนี่ย ถ้าโดยประสบการณ์โดย ranking แล้วรวมๆแล้วเราก็ยังมีนักกีฬาของเราที่มี ranking ที่ดีกว่าในประสบการณ์การแข่งขันก็ไม่น้อยกว่านะครับก็เชื่อว่าในการแข่งขันกลุ่ม B เนี่ยเรานักกีฬาของเราก็พยายามที่จะเก็บชัยชนะในทั้ง 4 แมตช์ที่จะเจอนะครับให้มากที่สุดก็เป็นสายแข่งขันตามระบบของการจัดในวันนี้ครับ
ถือว่าหนักไหมคะ
โดยรวมพี่ว่าเท่าที่ดูโดย ranking ก็มีซีเรียนะที่มีนักกีฬาโดดเด่นอยู่คนหนึ่งคือมือหนึ่งเขาเนี่ยอันดับ 300 กว่านะถ้าตาม ranking นอกนั้นโดยรวมๆแล้ว เราเชื่อว่ามันเล่น 3 แต้มนะครับ 3 แต้มนี่มันมีโอกาสที่เราจะอยู่ใน เก็บชัยชนะได้ โดยเฉพาะในประเภท double เนี่ยพี่ยังมั่นใจว่าคู่ของเราเนี่ยมีการเล่นที่มีประสบการณ์เล่นด้วยกันนะครับ มีการออกทัวร์ในระดับ double แล้วก็มีฝีมือที่อยู่ในกลุ่มเรียกว่าถ้าตรงนี้คือว่ากลุ่มต้นๆเลยนะครับนั้นก็ยังเชื่อว่าในสายที่ออกมาแล้วเนี่ยเราก็ยังมั่นใจว่าเราก็พร้อมที่จะเล่นกับประเทศตะวันออกกลางเพราะว่าถ้าเป็นอีกกลุ่มเนี่ยเหมือนประเทศของซีเกมเลยนะครับอาเซียนก็หวังว่าเราจะอยู่ใน เรียกว่าการแข่งขันแต่ละรอบนะครับนักกีฬาเราจะมีความสามารถในการเล่นอย่างเต็มที่ในครั้งนี้ครับ